คลิปนี้เป็นขวานไวกิ้งนะครับ ซึ่งอยู่ในชุดของ ต้นเดือนมีนาคม นะครับ ซึ่งมีมีด4เล่มนะครับ แล้วก็ขวาน1เล่ม ขวานเล่มนี้เป็นขวานไวกิ้งคม6นิ้วนะครับ ด้ามฝักก็เป็น ไม้พยุง ดำไฟ นะครับ เคลือบน้ำมัน ขี้ผึ้ง นะครับ เคลือบน้ำมันขี้ผึ้งเพื่อ ให้ดูคลาสสิกนะครับ ฝังเหรียญครุฑปี17ด้านท้ายแกะลายเช็คเกอร์ กันลื่นนิดหน่อยนะครับ แกะไม่มาก แกะเฉพาะช่วงด้านท้าย นะครับ ทั้งสองข้าง ปลอกจะแน่นนะครับ ปลอกจะแน่นแล้วก็ร่องนิ้วเราทำจัดถนัดนะครับ สังเกตดู นะครับ เราจะทำตาม นิ้วมือของเราเลยนะครับ ว่านิ้วมือเราไปทางไหน นะครับ แน่นนะครับเอาออกง่าย นะครับ วิธีการเอาออกก็จับด้านล่างดึงออก นะครับ ทิ้งผิวไฟ นะครับ รับคมเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทาง เจ้าของขวานก็ยังมีสั่งมีดอีก2เล่มนะครับ ที่ยัง ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เป็นลงคลิปสั้นเมื่อวานนะครับ ยังอยู่ ในช่วงของการเคลือบเงาอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปยาวลงพร้อมกันทั้งหมด5เล่มนะครับ ทดสอบความคมนะครับ เมื่อเรารับคมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ การตอกลิ่มเป็นการตอกลิ่มเพื่ออาจจะ โชว์ด้วยนะครับ โชว์การตอกลิ่มด้วยนะครับ เพิ่มความแน่นหนา นะครับ แล้วก็ความสวยงาม นะครับ ให้กับชิ้นงาน นะครับ ลองนิ้วสังเกตดูนะครับ เราจะทำตามรอยนิ้วมือของเราเลยนะครับ นิ้วเราปัดไปข้างหลังนะครับ ก็ ทำร่องปัดไปข้างหลังตามนิ้วมือที่เราอาจจะจับ นะครับ เวลาใส่ปลอกก็ใส่ด้านหน้าก่อนแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็กดลงไป นะครับ มันจะมีความฟิตความแน่นอยู่ในตัวของมันเอง นะครับ ไม่หลุดนะครับ พกพาใส่รถใส่ลาไปจะไม่หลุดง่ายนะครับ แต่เวลาเอาออกก็ดึงออกในลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็กดลงไป นะครับ ก็จะมีความแน่น